สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม PYCSRJ และคุณอยู่ในช่วงจิปาถะจิบไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้เราก็จะนำเรื่องราวสารพันต่างๆมาคุยกันนะครับ ก็ในวันนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปมาเฟียคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ที่เราได้คุยกันเมื่อคลิปที่แล้วในเรื่องของ Code of Omerta นะ ถ้าเกิดอ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วย แต่ใน Google Translate มันอ่านแบบเนี้ย Code of Omerta นะครับ เป็นกฎของมาเฟียนั่นเองเนาะ เอาละเราจะพูดถึงเรื่องนี้กัน ใน Code of Omerta เนี่ยเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์ของมาเฟียอิตาลีนะฮะทางตอนใต้นั่นเองหรือว่าทางมาเฟียของซิซิลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศของมาเฟียอิตาลีด้วยนะ หรือเรียกได้อีกชื่อว่าเป็น Code of Silence นะครับกฎแห่งความเงียบนั่นเอง ไอ้คำว่าโค้ดเนี่ยมันแปลว่ารหัสเนาะแต่ว่าอีกในหนึ่งก็แปลว่ากฎหรือว่าแปลแปลว่าข้อตกลงได้ เพิ่งจะมีสาระนะครับ ก็เดี๋ยวขอเล่าเรื่องของอ่า Code of Omerta ไว้สักนิดนะครับผมซึ่งมันก็แปลมาจากเว็บไซต์ทางต่างประเทศเนาะถ้าเกิดแปลผิดแปลถูกหรือข้อมูลไม่ตรงไงก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยแล้วกัน เรื่องราวมันได้เริ่มขึ้นในซิซิลีนะครับช่วงศตวรรษที่สิบหกนั่นเองเพื่อต่อต้านการปกครองของสเปนซิซิลีเนี่ยเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเหตุนี้จึงทำให้หลายๆประเทศเนี่ยต้องการจะมาลุกราน อ่าเกาะซิซิลีเพื่อนำไปเป็นเขตปกครองเป็นอาณานิคมของตัวเองนั่นเองคนในท้องถิ่นของเกาะซิซิลีเนี่ยต่างตกเป็นทาสนะครับของผู้รุกรานและผู้รุกรานก็ปฏิบัติกับเขาเนี่ยอย่างไร้มนุษยธรรมนะครับปฏิบัติอย่างโหดร้ายเลย ในเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ก่อเกิดกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มมาเฟียขึ้นมานะครับโดยกลุ่มมาเฟียเนี่ยจะมีการให้ความช่วยเหลือและก็ให้ความคุ้มคุ้มครองแก่ชาวท้องถิ่นบนเกาะนั่นเอง และทำให้ระบบมาเฟียเนี่ยกลายเป็นระบบยุติธรรมบนเกาะโดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือเรียกง่ายๆว่าการปกครองตัวเองนั่นเองการลุกรานอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ชาวเกาะซิซิลีเนี่ยรู้สึกหมดหนทางหมดกำลังใจลงไป และโกรธเคืองต่อรัฐบาลนะครับที่ไม่ยอมช่วยเหลือหรือทำอะไรเพื่อเกาะซิซิลีหรือพวกเขาเลย แต่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นผลทำให้เกิด Code of Omerta นะครับซึ่ง กฎไอ้กฎข้อนี้มันถูกเขียนขึ้นมาเนี่ยเพื่อไม่ให้รัฐบาลเข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวนะครับอาชญากรรมเริ่มนับเป็นเรื่องส่วนตัวมากยิ่งขึ้นและความยุติธรรมเนี่ยต้องได้รับการแก้แค้นความอาฆาตมาร้ายส่วนตัวจะไม่ถูกตัดสินจากรัฐบาลโดยที่คุยแบบง่ายๆว่าคือแบบว่าเออเรื่องของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการเองเนี่ยคุณไม่ต้องมายุ่งหรอกนะครับเริ่มมีการวางกรอบวางระเบียบขึ้นมานั่นเอง กลับมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับผมอ่ามาเฟียเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเนาะในการเก็บความลับเมื่อต้องเผชิญกับการซักถามหรือการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่หรือบุคคลภายนอก โดยเฉพาะการสืบสวนจากคดีอาชญากรรมนะครับก็คือการจงใจที่จะเพิกเฉยหรือหลีกเลี่ยงการแทรกแซงกิจกรรมหรือกิจการนะครับที่ เกี่ยวกับกฎหมายนะครับของผู้ของผู้อื่นนั่นเอง คือการไม่ให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้ข้อมูลหรือการเป็นพยานใดๆนั่นเองยังไงก็ตามนะครับ Code of Omerta เนี่ยจะพบเห็นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยทางอิตาลีทางตอนใต้แล้วก็ทางอิตาลีนั่นเอง โดยพบเห็นในกลุ่มโจรและกลุ่มอาชญากรซึ่ง Code of Omerta เนี่ยยังแพร่กระจายไปยังพื้นที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับรวมถึงชนบทของทางสเปน เกาะครีตในประเทศกรีซแล้วก็คาคาซิก้านั่นเองนะฮะโอ้โหชื่ออ่านยากพอสมควร ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นวัฒนธรรมนะครับทางประวัติศาสตร์ร่วมกันแล้วก็คล้ายคลึงกับทางอิตาลีพอสมควรเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ทางตอนใต้ของอิตาลีเนี่ยอ่าหรือว่าทางอิตาลีเนี่ย Code of Omerta เนี่ยยังค้นพบ ยังพบเจอได้ในประเทศสหรัฐอเมริกาในละแวกของอเมริกันอิตาลีและในลิตเติ้ลอิตาลีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเก็บความลับขององค์กรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของกลุ่มมาเฟียอิตาลีอเมริกัน หากสมาชิกคนใดเนี่ยครับนำความลับขององค์กรไปเผยแพร่หรือบอกความลับนั้นๆ ทำให้องค์กรของตัวเองเนี่ยเกิดปัญหานะครับก็จะถูกตีตีตีหน้าว่าเออตีตราว่าเป็นพวกขี้ฟ้องนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของ Code of Omerta นะครับกฎแห่งความเงียบของมาเฟียชิชิลีหรือมาเฟียต่างๆที่ต่างยึดถือนะครับปฏิบัติกัน เพื่อเก็บความลับขององค์กรตัวเองเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์วิกิพีเดียและเว็บไซต์มาเฟียของต่างประเทศนะครับที่ให้ข้อมูลเรามาพูดคุยกันนะเดี๋ยวผมจะแปะ description แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หากข้อมูลตัวนี้เนี่ยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะอยากจะแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลเนี่ยสามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันไว้ที่ช่องด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้เรื่องราวของ Code of Omerta ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยไว้เดี๋ยวต่อไปเราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรกันอีกนะครับฝากติดตามเอาไว้นิดนึงสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ